Bounce.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม PANTERBOY Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Counter Strike ในมือถืออีกแล้วไปลุยกันเลย พร้อมแล้วลุย อ่ะ เพลงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เรามาแนวแดนไทยกันหน่อย ไปเข้าห้องกันเชอะเชอะเชอะ เชอะเชอะ ดิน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  ก็ตอนนี้นะครับคนที่เขาจะชวนเราเล่นแต่เขาเข้าห้องเต็มไปแล้วอ่ะ ห้องเขาเต็มแล้วอ่ะขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะเข้าอีกคนหนึ่งแล้วกันอ้าวเข้าได้ไป เชอะเชอะเชอะ เฮ้
แดนชาโดจิโกสามช่า
เฮ้เฮ้เฮ้ อ่าอยู่สามชาครับผมฟังเพลงกันไปก่อนครับผม เราจะถามเขาเหมือนเดิมนะครับ
แดนชาโดจิโกสามช่า
ไป ไป เชอะเชอะ เฮ้เฮ้ มา เชอะเชอะ มามา เฮ้ เชอะเชอะ เชอะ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 เฮ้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  เชอะเชอะเชอะ
แดนชาโดจิโกสามช่า
จิโกสามชา เฮ้เฮ้เฮ้ คนนี้เปล่าที่ขอผมมาเป็นเพื่อนน่ะ อ๋อเขาก็ลง ไปไป มา เชอะ เฮ้ ชื่อช่อง เฮ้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  ไปโอเคต่อ เฮ้ ไล่ลุยกันเลย อยู่ไหนครับคือตำรวจเนี่ยคือเขาก็อัดเกมเหมือนกันนะครับผม นี่ชนะ เยี่ยยิงได้แล้ว ฟูโจโจโจ โลกิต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  อ๋อชื่อช่องเขาแบบ
ชาโด
จิโกสามชา เชะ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  เฮ้เฮ้ ชาตินี้เจ็บคอนะครับผมก็ไม่อยากพูดมาก ตอนนี้กินลูกอมอยู่เนี่ยในปากเนี่ย เฮ้เฮ้ วางระเบิด โอเค วางระเบิดเชิบ ดื้อชนะครับผม แต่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  อะไรวะ เฮ้เฮ้ เต้นเต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อย เชอะเชอะเต้นเต้นครับผม <laughs> ครับผมมาแล้วครับ มาลุย อ้าตายชัด ครับ อ้าวตายนี่ว่ะ ไป ต่อเลย เจอเด้ออ้าว เพลงดับ เพลงดับแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ยมาดับเลยตอนนี้ ต่อ อยู่ไหนกัน เฮ้ย ตายแพ้เลย
ชาโดจิโกสามชา
อ้าว อ้าวคนนั้นหายไปไหนล่ะ เขาออกเหรอ ไปไปต่อต่อ ตอนนี้ผมเล่นเป็นตำรวจนะครับผม ไป หาโจร บัมบัมบัม มาท่านผู้ครับ one two three go โอเคยิงได้แล้ว เหมือนเห็นข้างในนะแดง เอาเพื่อนตายชิบหายแล้ว ขออภัยกับคำหยาบคายด้วยนะครับ บัมเลนโบบัมเลนโบ เล่นมีดเหรอ มา
ชาโดจิโก
ตัวตัวกันมา เจอเจอเจอ มาอยู่ไหนกัน เจอเอา หายไปไหนล่ะ ไอคนที่บอกให้เล่นมีดอะ อ้าวชนะ Terrorist win <laughs> ซื้อปืน ไปดิ ไปแล้วครับ โอ้ลูกซองไป หาไม่เจอ เจอเจอ อืม
แมนชาโย
จิโกสามชา one two three go เนี่ยเฮ้ยอุ้ยตกใจ นี่เปล่าอ่าใช่ใช่ เชื่อเชื่อ <laughs> เต้นเต้นเต้นกันเต้นกัน เอ้ย โอ้โดนเพื่อนนั่นยิง What the fuck <laughs> ล่างยิงแม่งเลย <laughs> เฮ้ยเป็นมิตรก็ได้นะ ไม่จะเป็นตำเอ้ยจะเป็นโจร จะเป็นโจร จะไปหา เอฟ ซี ยังไหนโอ้ เจ๊ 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 ไปก็ได้ เล่นมีดเมื่อกี้มึงเล่นลายปืนครับผม ครับเล่นมีดก็ได้ มีดของผมเนี่ยแหละสามารถยิงได้ มีดใช้โปร <laughs> ผมไม่ใช้โปรนะ ผมไม่ได้ใช้โปรนะ อันนี้จริงๆไม่ได้ใช้โปร เฮ้ เฮ้ อยู่ไหนกันครับผม
แมนชาโย
เอ้า sorry
โกสามชา
ขอโทษโทษโทษ ลืมไปเขาใช้มีดไอ้สลัดเอ้ยเฮ้ยทำอะไรวะเตอร์ อยู่ดีไปยิงเขาเขาบอกให้ใช้มีด สักครู่ผมก็จะไปแล้วครับผม อยู่ไหนกันล่ะ ตายตอนนี้ผมก็จะไปแล้วครับผม ฮะ เอ่ อ เอ่อ รูป รูปที่ เป็นสีเขียวอ่ะ ให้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 อะไรไม่รู้ กูไม่รู้ของมึงแน่นะให้ให้ ไปครับไปตามไป อย่าถอย รออะไรล่ะ ลุยกันเลยสิวะ ได้แล้ว อยู่ไหน อ้าวเขาเขากำลังจะมาเล่นกับเรา แต่เรากำลังจะไปแล้ว เจริญครับ อุดอยู่เปล่า ไปครับผม ก็นะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง PANTERBOY Channel ด้วยล่ะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน และอย่าลืม sub แนวกูด้วย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ